สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยคัดสภาพมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับใครอยู่สายยุโรป BM มาแล้วครับ BMW 318i นะครับ E46 โฉมไฟยกปี 2003 คันนี้มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยมากๆนะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับล้อแม็กของ M3 ยางดอกเต็มใช้ได้ยาวนะครับนี่ครับคันนี้สวยๆเลยครับหล่อๆนะครับสำหรับ BM นะครับใครชอบสายยุโรปมาแล้วครับ 159,000 บาทนะครับ 159,000 บาทภายในสวยๆระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ Airbag 4 ใบ Center Lock Airbag ABS กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับรถได้สวยได้สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับไฟส่องสว่างด้านหลังก็มีนะครับสวยหรูดูดีระดับ BM หล่อๆเลยนะครับใครชอบ BM 159,000 บาทนะครับรถอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะครับโทรได้ไลน์ได้ขอรูปขอคลิปได้เลยนะครับขอวิดีโอคอลได้ครับรถสภาพสมบูรณ์นะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราคัดเช็คเก็บงานดูแลระบบมาให้เรียบร้อยคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับไมล์ประมาณ 188,000 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับตอง69นะครับใครที่สนใจนะครับชมได้เช็คได้รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพเน้นโทรเจรจาเน้นโทรสอบถามเข้าไปก่อนนะครับสาย BM นะครับอู่ BM บ้านเราเยอะครับอะไหล่เยอะครับถึงสภาพแบบนี้รับรองว่า คุ้มมากๆนะครับซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับล้อแม็กงามๆนี่เลยครับสีก็สวยๆสภาพก็ดีๆคัดเช็คมาเรียบร้อยแล้วเป็นมือเดียวป้ายแดงไมล์ 188,000 กิโลเมตรนี่ตั้งแต่ปี 2003 จนปัจจุบันก็ถือว่าใช้น้อยนะครับลองคำนวณหารดูได้ครับต่อปีใช้ประมาณเท่าไหร่และรถก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมมากๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้ BMW 318i นะครับโฉมไฟยกนะครับ E46 เครื่อง 2.0 ออโต้น้ำมันเบนซินนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับรถอยู่ในสภาพที่พร้อมเอกสารครบรับประกันการโอนเอกสารครบแล้วก็ภาษีไม่ขาดนะครับสนใจเน้นโทรเจรจานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับมาแล้วครับกับ BM สวยๆนอกในงามเอกสารครบใครสนใจเอาไปใช้งานต่อมาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับอยู่มีนบุรีสมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางโทรเจรจาโทรสอบถามได้เลยครับรถสวยๆแบบนี้นะครับโฉม ไฟยกนะครับนี่ครับสวยๆนะครับมีกุญแจรีโมทคู่มือก็อยู่นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมครับไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดนะครับรับประกันโครงสร้างรับประกันการโอนโอนได้ทั่วไทยนะครับรถสภาพดีๆแบบนี้ที่เหลือสมาชิกทำหน้าที่พิจารณาตัดสินใจนะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอ จับจองได้ทันทีนะครับรับประกันการจองนะครับรับรองว่าได้รถแน่นอนครับจองได้เลยครับจองแล้วไม่ได้รถเก็บหลักฐานมารับเงินคืนที่ผมได้เลยกล้าการันตีครับรถอยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพนะครับอยู่มีนบุรีกรุงเทพเน้นโทรเจรจาเน้นโทรสอบถามไลน์ได้ติดต่อได้เลยตลอดนะครับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับรถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับสีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นอกในงามขับแล้วหล่อแน่นอนนะครับใครชอบยุโรปชอบ BM จัดไปครับขอบพระคุณครับสวัสดี